วันนี้ก็ได้มาเจอโยมแกป่วย ทีนี้ก็มาแล้วรอบนึง ทีนี้พอฉันมาใช่ไหมล่ะลุงหลอดฉันเห็นฉันก็สงสาร ทีนี้เงินในตัวน่ะมีอยู่ยี่สิบห้าบาท ฉันก็เลยจกใส่ให้โยมพี่เนาะพี่เนาะแต่ที่จริงก็ไอ้เรื่องทำบุญฉันนี่มันเป็น นิสัยของพวกเรามานานแล้วก็เลยบอกว่าโยมพี่เดี๋ยวอาตมาจะกลับมาอีกรอบหนึ่งเด้อ เดี๋ยวจะไปเอานมเอาขนมนมเนยมาเดี๋ยวจะนำลุงหลอดพ่อลุงหลอดจะได้สร้างบารมีกับอาตมาเป็นคู่สร้างบารมีกับอาตมาตลอดนะเอาลุงหลอดมอบมอบนมมอบขนมนมเนยที่ เราตั้งใจจะให้โยมพี่เอายงลุงหลอดแกะนมให้ ให้โยมแกแกกินสักกล่องดิเอาเออเนี่ยเห็นเราชื่นใจโยมสงสารแก มาเห็นเราสงสารแกก็มาขอทานหน้าเซเว่น อันนี้ลุงหลอดก็เลย นำขับมอไซค์มาลุงหลอดแกะนมให้โยมพี่แกกินมันเป็นภาพแห่งความสวยงาม คือมันเป็นนิสัยของพวกเราที่เราปฏิบัติกันมาอย่างเงี้ยปล่อยปลาบ้างทำบุญแก่คน ยากไร้บ้างลุงหลอดมีขนมปังอร่อยๆเยอะแยะเลยเดี๋ยวพรุ่งนี้มาลืนเอามาอีก โยมพี่ก็บอกว่าแกนั่งอยู่ตรงนี้ลุงหลอดแกะให้แกกินกับขนมปังด้วยได้ไหมให้แกเลือกก็ได้
อะไรก็ได้ครับ
อ่าอันไหนก็ได้เลือกลุงหลอดให้ให้เออเอออ่า เอาแกะให้โยมพี่หน่อยนี่โยมเราเอื้อเฟื้อต่อกันลุงหลอดแกะลุงหลอดเออ เอออ่า ลุงหลอดแกะให้แก อ่าลุงหลอดนี่ก็เป็น คนหนึ่งที่นำอาตมาได้สร้างบุญมานานแล้วตั้งแต่ปล่อยปลามาหลายปีแล้วแหละ แต่เราก็ทำบุญด้วยกันมาโดยตลอดเออสงสารแก นี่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  เราไม่ได้อวดดีให้ใครเห็นดอกแต่เราเป็นนิสัยของพวกเราเป็นอย่างนี้เออเราก็ทำไป แกก็ชื่นใจพอเห็นอาตมาได้พูดแกดีใจ มีความหวังว่าพระอาจารย์จะมา เออก็เลยมาเนี่ยโยม
เบาหวานแล้วก็เส้นเลือดตีบ
อันนี้โยมพี่ โยมพี่พูด ให้ฟังหน่อยว่าขานี่คือเป็น
เบาหวานเลยครับ
เป็นเบาหวาน
เส้นเลือดตีบที่ตีบครับเนี่ยครับที่ขาใหญ่บวมนี้ครับ
เส้นเลือดตีบ เส้นเลือด เส้นเลือดตีบไปถึงซีกหนึ่งเลยใช่ไหม <coughs> ซีกขวานะโยมพี่เนาะ
ครับ ตอนนี้สามสิบเปอร์เซ็นต์ต้องกินยาต่อไปเรื่อยทั้งชีวิตครับ
โอ้ กินยาทั้งชีวิตแล้วสายตาอยู่ฝั่งขวานี่โยมพี่มองเห็นไหม
ไม่เห็นแล้วบอดไปข้างแล้วครับ
อันนี้คือบอดตั้งแต่เล็กหรือว่าบอดมาตั้งแต่ตอนไหนโยมพี่
บอดได้สิบกว่าปีแล้วครับ
โอ้เป็นเพราะอะไรโยมพี่ขอขออภัยนะที่ต้องถาม
เออตอนรถล้มครับอุบัติเหตุครับ
อุบัติเหตุ อุบัติเหตุเนาะตอนนี้ก็เลยตกลงตอนนี้เป็นเส้นเลือดตีบด้วยแล้วก็เป็นเบาหวานด้วย
นิ้วก้อยก็โดนตัดนิ้วชี้ก็โดนตัดครับ
โอ้โหนิ้วโอ้นิ้วก้อยนี่ถูกตัดแล้วนี่
ครับนิ้วชี้ก็ถูกตัดนิ้วชี้หนักสุดเลยครับ
นิ้วชี้ก็ถูกตัดแล้วโอ้
ตรงนี้ก็ตัดตุ่มครับ
โอ้โหแล้วตอนนี้เนี่ยบวมดำเลยนะ
ครับ
เนี่ยโยมหลอดเห็นไหมเราได้มา ช่วยเหลือแก อย่างน้อยก็มีอาตมาเนี่ยคนหนึ่งนะโยมพี่เด้อ
ครับ
ไม่ทิ้งกันนะลุงหลอด ทำหน้าที่ของเราเหมือนเดิมที่อาตมาได้สั่งไว้คือว่าขนมนมเนยเหลือเราก็คุยกันตั้งแต่เรื่องต้นแล้วว่าเราจะไปมอบให้กับคนที่เขาตกทุกข์ได้ยาก อ่า นี่เห็นไหมล่ะโยมลุงหลอดภูมิใจไหมเราได้มาแล้วพี่กินให้อิ่มพี่อิ่ม อาตมามีความสุข นะทีนี้ ถ้าในยุคก่อนอาตมายังพอมีตังค์เนาะโยมหลอดก็รู้แต่ว่าถ้ามีตังค์นี่อาตมานี่ ได้มาช่วยในเรื่องปัจจัยบ้างอะไรบ้างแต่ว่า วันนี้ได้เอาขนมนมเนยมามอบให้นะโยมพี่เนาะได้มากับลุงหลอด แต่ว่าจะไม่ทิ้งเดี๋ยวจะมาเรื่อยๆขนมนมเนยต่างๆ เนี่ยลุงหลอดดูว่าขาแกก็ถูกตัดนิ้วก้อย ทางนี้ก็ถูกตัดเป็นนิ้วชี้
เอาแล้วมีครอบครอบครัวไหม
อืม
นอนอยู่หน้ากองเมืองครับ
นอนหน้ากองเมืองนี่ แล้วมีผ้าหงผ้าห่มไหม
มีครบเลยครับพี่มอเตอร์ไซค์วินแกมาให้ครับ
ผมมอไซค์วินแกให้นี่มอไซค์วินช่วยโอสาธุอนุโมทนายกหลอดยกมือสาธุกับมอไซค์วินหน่อย
สาธุ
เออนี่แกใส่มอไซค์วินด้วยอ่าสาธุ
ผมก็บินกันนะเนี่ย
อันนี้ก็วินเหมือนกัน ก็ขาดเหลืออะไรไหม
ไม่ครับ
ไม่เนาะตอนนี้ก็ เดี๋ยวถ้า เอ่อตอนเที่ยงล่ะตอนเที่ยงช่วงเพลช่วงเพลช่วงเที่ยงนี่หลังเพลเลย
เจ๊
นั่งอยู่ไหน โยมพี่ชื่ออะไรโยมพี่ชื่ออะไร เอาชื่อก่อนโยมหลอดจะได้เรียกแกถูกเนาะ
ชื่อชื่ออะไร
ตั้มครับ
ตั้มตั้ม
ชื่อตั้มโยมตั้มตั้มเกิดอายุเกิดพศอะไร
สองสาม
สองสามเป็นน้องหลวงพี่เด้อพี่เรียกตั้มเฉยๆสองสามตั้มนี่ เอ่อเวลากินข้าวล่ะข้าวกินกันไหน
จะไปล้างแผลตรงกาชาดครับ
เขาให้กิน
ซื้อกินขอทานซื้อกินครับผมไม่เคยไปขอข้าว้เขาครับ
โอ หมายความว่าขอทานได้แล้วก็เอาเงินขอทานนี่ไปซื้อข้าวกิน
ครับ
โอ้ยมหลอด
ไม่ไม่กินเหล้าไม่อะไร
เออเอาเอางี้แล้วแล้วตั้มนี่จะมานั่งตรงนี้เนี่ยนั่งมาตอนไหนเวลาเวลา
มาช่วงบ่ายสามครึ่งเนี่ยครับถึง
บ่ายสามครึ่งนะเอา
จนกว่าร้านบะหมี่เขาจะปิดครับ
ยมหลอด ถ้าแกมาบ่ายสามครึ่ง แสดงว่าแกคงจะ เอางี้ได้ไหม เดี๋ยวพอเราเพลเสร็จน่ะ เราเพลเสร็จเราเก็บกับเข่า ถ้าเราจะมาให้แกบ่ายสามนี่ มาให้อยู่ตรงนี้ ให้ยะ
วางไว้ตรงนี้ก็ได้ครับ
อ่าเพื่อ
เนี่ยไม่มีใครหยิบวางไว้ข้างหลังเนี่ยครับ
อ่า
มีอะไรหอยไหม
มีมีก๊อกน้ำก๊อกน้ำด้านหลัง
ก๊อกน้ำก็ได้ครับที่
อ่า ลุงหลอด
ไม่มีใครมายุ่งครับ
หรือไม่งั้น ไม่งั้นนี่
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันตรงเวลากันเลยเนาะ
ไม่ไม่งั้นตอนเย็นเนี่ยตอนเย็นแกก็ต้องกินตอนเย็นก็ได้ถ้าถ้าในกรณีที่เราไม่ได้มาตอนเพลนะนะตอนเย็นถ้ากับข่าวเหลือนี่นอนอยู่ตรงกองเมืองนี่นอนอยู่ตรงจุดไหนบอกบอกลุงหลอดจะได้รู้
สามแยกเลยครับจะมีร้านอยู่
ลุงหลอดจะรู้จักไหม
ตรงข้ามมอเตอร์ไซค์วินนะครับ
โอ้ตรง ใต้ใต้ต้นโพไหม
ใต้ต้นโพตรงข้ามใต้ต้นโพครับ
อ่าลุงหลอดรู้จักเนาะ
อ่ารู้รู้
ไม่งั้นแล้วเสร็จจากตรงนี้ประมาณกี่กี่กี่โมงประมาณโดยประมาณ
เดี๋ยวก็จะลุกแล้วครับ
เดี๋ยวจะลุกประมาณหกโมงไงเนาะ
ครับ
แล้วตั้มตั้มนี่เดินไปกองเมืองนี่นี่
เราร้านปิด ก็ก็ใกล้ๆครับก็เดินไป
โอ้นี่ ต้องเอาไม้จักระเท่าเดินไปนะนี่
ใช่ครับ
เดินไปเดินมานี่นี่
ครับ
โอ้โห
แล้วแล้วตอนมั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 นนัก
มันนักเลยนี่ทำไงถึงมัน
กระเป๋าอยู่ครับ
กระเป๋าอยู่มีกระเป๋าอยู่เอางี้เอางี้เด้อ
โอ้ไม่หนักเท่าไหร่หรอกครับไม่
ตั้มตั้ม ตั้มเดี๋ยวหลอดหลอดเดี๋ยว
ไม่หนัก
อ่าเราคิดว่า ต่อไปนี่เองมาตอนเย็นก็ได้เนาะตอนเย็นไปให้แกกันนู่นเลยดีกว่า
เออเนาะ
เพราะว่าแกจะได้ไม่ต้องถือนัก
เออ
แต่ถ้าจะมาให้ตรงนี้เอาเพียงแค่พอประมาณแบบแบบข้าวพอให้แกกินประประทังหรือว่าข้าวเหลืองี้นะ
ครับ
วิ่งปื๊ดเดียวมาให้แกกินไปก่อนทีเนี้ยไอ้ที่เหลือตอนเย็นเองเอาไปให้กันนู่นไอ้ที่เหลือสมมติว่ามีนมมีอะไรมากๆเองเอาไปให้กับที่แกนอนดีกว่าแกจะได้ไม่ต้องถือนักใช่ไหมล่ะ
ตรงนู้นนะมันจะมีเสื่ออยู่ครับวางให้บนเสื่อครับ
เนี่ย
อืม
ตรงตรงข้างมันมันจะมีเสื่อครับผ้าห่มอยู่
เออ
อ่าอ่าอ่า
ครับ
อ่า
แล้วเวลา
วาง
เวลาเจ็บจะนั่งเจ็บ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 เบาทำไงล่ะ
วัดสักแก้วครับ
วัดสะแก้ววัดสะแก้วอยู่ใกล้กันวัดสะแก้วเดินไปอีกก็ต้องเดินไปอีกอ่ะ
อาบน้ำก็วัด
มันข้ามน้ำไปนู่นน่ะ
อาบน้ำก็วัดสักแก้ว
เดินไปอีกวัดสะแก้ว
โอ้พระ
โอ้นี่คือขอทานเซ็ตได้เงินน่ะแล้วต้องไปซื้อข้าวกินนะ
ซื้อเข่ากินเนี่ย
ซื้อข้าวซักผ้า
เนี่ยฟังฟังเอาไว้ลุงหลอดดูว่าคนที่เขาลำบากกว่าเราน่ะเราดูสิเขาลำบากกว่าเรามีอีกเยอะแยะไปหมดเลย
ครับ
เราก็ จะทำหน้าที่ของเรางี้แหละ ก็ช่วยเหลือกันไป
ครับ
ถ้าเกิดตรงนี้เขาจะมาประมาณบ่ายสามแล้วลุงหลอดเด้อ
อ่าครับผม
บ่ายสามถ้าเกิดว่าลุงหลอดกับเขาเหลือหรือว่าวันหนึ่งอาตมาไม่อยู่เถื่ออาตมาตายไปหรือว่าไม่ตายไปก็ตามนี่ฝากฝากลุงหลอดไว้นะ
เออ
ฝากลุงหลอดไว้เพราะอาตมาไม่แน่นอนกับชีวิตเนาะลุงหลอดอาตมาต้องกินยาด้วยนะโยมอาตมาก็ไม่สบายลุงหลอดรู้เนาะ ทีนี้ถ้าเกิดวันหนึ่งเนี่ย อาตมาไม่อยู่หรือว่าอาตมาไปทำธุระต่างจังหวัดลุงหลอดก็เข้าใจเนาะ
ครับมามา
บ่ายสาม บ่าย
มา
มาตรงนี้ก็ได้หรือไปนู่นก็ได้
มาส่งของแทน
อ่ามาทำหน้าที่แทนอาตมาเด้อเนี่ยอาตมาฝากลุงหลอดไว้แล้วก็
ได้ ครับผม
พอพระฉันเพชรเพนเสร็จเดี๋ยวจะขอ
เก็บไว้
อนุญาตหลวงพ่อหลวงพ่อก็วิ่งปื๊ดเดียวมาปื๊ดก็เอามาให้แกกินขนมจีนบ้างอะไรบ้างถ้ามันกินแล้วมันจะแสลงไหมอะไรไหมแกกำของไหม
ไม่ครับ
มีกิจกรรมของอะไรไหม
กำของอะไรไหมจะได้เลือกถูก
กินได้ทุกอย่างครับ
กินได้ทุกอย่างเนาะเออบางทีลุงหลอดถ้าเองเอามามากปุ๊บถ้ากับกับเขามันเยอะมากเนี่ยแกถือลำบากเอาตรงตรงเนี้ยพอให้แกได้กินก่อน
ครับ
พอขนมนมเนยอย่างเงี้ยขนมเนยพอกินทีนี้แกจะได้ประหยัดเงินแกจะได้ประหยัดเงินเอาไว้เข้าใจไหม
มันเหลือ ครับครับ
ถ้าเองเอาขนมนมเนยหรือว่าข้าวปลาหรือไม่งั้นนี่วิ่งแกยังไม่มานี่โยมยังอยู่ตรงนู้นอยู่ใช่ไหมล่ะช่วงเช้า
โกลเด้นเกตครับ
โกลเด้นเกตอยู่ประมาณกี่โมง
ถึงบ่ายสองแล้วบางทีก็เนี่ยเจริญพันธุ์ผมก็นั่งเล่นตรงนั้น
เอาช่วงเที่ยงช่วงเที่ยงอยู่ตรงไหนจุดเที่ยง
โกลเด้นเกตครับ
เที่ยงอยู่โกลเด้นเกตบ่ายสามมาอยู่ตรงนี้
ครับ
เอางี้โยมหลอด โยมหลอดไปพอเพนเซ็ตโยมหลอดเอาเอาเข่าไปให้แกกินตรงโกลเด้นเกตเนาะแกจะได้ไม่ต้องซื้อเขาแล้วบ่ายสามแกมาตรงนี้ก็ไม่เป็นไรที่นี่
ตอนเที่ยงบางทีแม่ค้าเขาก็ให้กินครับขายเหลือ
อ่า โอ้สาธุอายมหลอดยกมือสาธุให้ให้แม่ค้าหน่อยอาสาธุ
สาธุ
จริงๆครับตอนเที่ยงอาตมาไม่ต้องไม่
เอ่อพระอาจารย์
พระอาจารย์ไม่ต้องมาก็ได้ครับ
อ่า ตอนเที่ยงไม่ต้องก็ได้
เขาก็มีมีแม่แม่ค้ากินขายข้าวให้หมดเขาก็
มีแม่โอ้ดีแม่ค้าจะดีเว้ยแม่ค้าเขาดีเว้ย
นั่งอย่างนั้นเขาไม่ให้ผมกินเฉย
แม่ค้าดีมากเลยแม่ค้าดีมากเลยเอางี้ลุงหลอดตกลงสรุปแล้ว ให้อาตมาไปให้กันที่นู่นเลยตอนเย็นประมาณสักทุ่มหนึ่งเลยหรือยังไง สะดวกยังไงดีพี่จะได้
ว่าตรงนี้ตรงนี้ก็ได้ครับ
ตรงนี้ก็ได้ใช่ไหม
ครับ
มาสักบ่ายสามสี่โมงเย็นห้าโมงเย็นมาตรงนี้เจอแน่นอนเนาะ
เจอเจอทุกวันเลยครับ
เออได้ได้ช่วยดูแลกันไปคือให้กำลังใจแกหนึ่งกำลังใจอีกหนึ่งวันให้แกได้ต่อสู้ไปว่าเรายังไม่ทิ้งแกนะลุงหลอดเด้ออ่าวันนี้เราได้นำนี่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 มีอะไรเยอะแยะเลยนี่นี่
ขนม
มีขนมนมเนยมีนมมีอะไรต่างๆนะ
เต็มเลยเนี่ยน่ะ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะหามามาอีกเดี๋ยว
โอ้ตอนนี้อยู่ได้หลายวันแล้วไม่ต้อง
เดี๋ยวพรุ่งนี้เอามาอีกพรุ่งนี้อีกจะมาจะมาทุกวัน
โอ้เดินเยอะ ไม่มี ไม่มีที่เก็บครับ
นะ อืมให้กิน
มี มีเพื่อนมีอะไรไหมแจกแจกแจก
มี
เพื่อนได้ไหม
เออแจกกันไป
มีพวกเร่ร่อ
เออ
แจกกันไปไ
น
เนาะ
ด้บุญได้อานิสงส์ไปเด้อ
พวกเร่ร่อนถ้าพวกเร่ร่อนจะเดินผ่านเลย
เขาเขาเขาเยอะ
พวกเรร่อนเออดีแล้วดีแล้วตั้มก็ทำบุญไป
เออเออดีดีดี
ครับ
เดี๋ยวหลวงพี่ก็เวลามีอะไรเหลือก็จะฝากลุงหลอดเนี่ยวิ่งมาแทนบางวันหลวงพี่ก็มาด้วยบางวันไม่ได้มาก็ลุงหลอดก็จะวิ่งเอาเขามาให้เด้อ
ครับ
มาให้มาอะไรก็ถือว่าหลวงพี่ให้กำลังใจตั้มเด้อเอา อนุโมทนากับลุงหลอดเด้อ
อาจารย์ครับ
อ่าอ่าตั้มสู้ๆเด้อตั้มเด้อ
ครับ
เนี่ยเป็นทั้งเบาหวานเป็นทั้งเส้นเลือดตีบเป็นโรคเดียวกันกับ
สู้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 
ดูว่าโยมที่ลุงหลอดได้ไปรับมาเอ่อหลายคนเป็นนะ
ครับ
เส้นเลือดตีบเนาะเป็นพระก็มีเป็นโยมก็มีเส้นเลือดตีบก็มีหลายคนสโตรกนะ
ใช่ครับ
นะ พระอาจารย์วรวุฒิเราก็ป่วย
วรวุฒิวรวุฒิเนี่ย
หลายท่านหลายนะยังไงก็สู้กันไปเด้อสู้กันไปแต่ว่าเราไม่ทิ้งกันดอก ก็เดี๋ยวเราจะมาดูแลกันเรื่อยๆกับข้าวกับน้ำเดี๋ยวลุงหลอดก็จะเอาพวกไอ้ขนมจีนบ้างพวกเอ่ออาหารนะลุงหลอดนะมามานี่เดี๋ยวฉันจะ บอกสั่งเอาไว้ว่าเรามีโยมที่เราจะต้องดูแล บอกหลวงพ่อเอาไว้อ่าอย่างน้อยก็เอาเขาหน้าใหม่แกกินไปอีกวันหนึ่งตอนเย็นแกจะได้มีข้าวมีน้ำกินลุงหลอดลุงหลอดก็ได้บุญของลุงหลอดนั่นแหละอ้าวเดี๋ยว หลวงพี่กลับวัดก่อนเด้อ
ครับขอบพระคุณครับอาจารย์ครับ
เอออ้าวอ้าวอ้าวเออสู้สู้สู้ตั้มเอ้ยสู้ไปน้องสู้ไปน้องสู้ไป
ขอบคุณครับ
อ่าสาธุลุงขอบคุณลุงหลอดด้วย
สวัสดีครับผม